นี่คือเรื่องจริงเกี่ยวกับหนี้ของคนไทย 30% ของคนไทยเป็นหนี้เกินตัว และมีวงเงินบัตรเครดิตมากกว่ารายได้ 10-25 เท่า 50% ของคนไทยที่เป็นหนี้ไม่สามารถใช้หนี้คืนได้ จนสุดท้ายกลายเป็นหนี้เสีย
ขออีกวันแล้ววะ
42% ของคนไทยเป็นหนี้นอกระบบที่จำนวนเงินเฉลี่ยสูงถึง 54,300 บาทต่อคน และเธอคนนี้ ก็เป็นหนี้ แต่ทุกคนไม่ต้องตกใจ เตรียมตัวพบกับโปรโมชั่นใหม่กับการปิดหนี้ที่ครบ จบไวไม่กวนใจ กับสินเชื่อรักแลกเงิน เธอ ฟอร์แคช สินเชื่อปลดหนี้รูปแบบใหม่ for ลูกหนี้คนพิเศษ ไม่ต้องมีคนค้ำไม่ต้องมีเครดิต มีแค่หัวใจก็พอ 25 เมษายนนี้ในโรงภาพยนตร์ แล้วคนไทยจะรักนี้